อันนี้ลูกปลาคาร์ฟนะครับที่เราเลี้ยงมา ให้แต่อาหารปลาดุกนะครับ ตอนเล็กๆก็ยังให้แต่ ไข่แดง หลังจากไข่แดง ลูกลูกปลาพอโตที่จะกินอาหารเม็ดได้แล้วเราก็จะให้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับหรือว่าลำข้าวก็ได้นะครับ เลี้ยงในกระชังนะครับนี่ลูกปลาคาร์ฟนะครับ ยังตัวเล็กอยู่นะครับ ดู ปลามังกร ปล่อยไม่ได้ครับเพราะว่าจะโดนปลามังกรกินถ้าปล่อยในขณะที่ปลาคาร์ฟยังตัวเล็กๆตอนนี้อยู่ บ่อเราซึ่งมีปลาหมอสีปลามังกรปลานักล่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อาอาจจะโดนกินได้นะครับเราเราก็จะต้องอนุบาลให้มันตัวใหญ่ก่อนนะครับ พอที่จะเอาตัวรอดได้นะครับถ้าปล่อยตอนนี้ตัวของปลาคาร์ฟนั้นมีสีสันที่ ล่อตาล่อใจมีสีส้มสี ต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหยื่อได้ง่ายทำให้ปลา ปลานักล่าเนี่ยมองเห็นได้ง่ายนั่นเองนะครับ ก็จะโดนกินอัตราการรอดก็จะต่ำนะครับ อันนี้ก็เอาให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวให้อาหารลูกปลาคาร์ฟเสร็จต่อไปเราก็จะไปให้อาหารปลามังกรกันนะครับ เริ่มหิวแล้วนะครับ มารอ ตัวนี้จะคุ้นคุ้นคนมากเวลาเห็นคนมาเนี่ยจะ เข้ามา ว่ายน้ำทักทายตลอดเลยนะครับตอนนี้ เชื่องนะครับ เราเลี้ยงไปอีกสักหนึ่งปีนะครับให้ตัวโตตัวโตก่อน ค่อยจะปล่อยนะครับ ไม่ได้นับว่าได้กี่ตัวนะครับแต่ก็น่าได้เป็นร้อยอยู่นะครับปลาคาร์ฟที่เราเพาะเองนะครับ